สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องJAIJAI125นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถ Speed Pass นะครับ Aslada AKF นะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่า หรือแปลถูกหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันแปลได้แบบเนี้ยคือชื่อโคตรอ่านโคตรยาก นี่เป็นรถ Speed Pass ซีซั่น18 นะครับ ถ้ามันตรงกับเซิร์ฟไทยนะ น่าจะเป็นซีซั่น18แล้วก็คันนี้ครับไม่รู้passive นะ แต่รู้แค่มันพุ่งเร็วนี่โมเดล เหมือนรถไม่มาดีครับ รถประกอบอะของเล่นเก่าๆหน่อย แนวนั้น โอเคไป เราไปเล่นเลยดีกว่า ซึ่งเหมือนเดิมนะ เราก็ยังไม่รู้ข้อมูลกับรถนี้เท่าไหร่ ซึ่งถ้ารู้แล้วก็จะ ปักไว้ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์จะปักหมุดเอาไว้ ถ้าหรือไม่อาจจะเป็นคลิป gameplay ก็ได้อันนี้เป็นคลิปรีวิว เดี๋ยวคลิป gameplay ตามทีหลังนะครับ อาจจะหาข้อมูลมาเยอะกว่านี้แล้วอะไรประมาณนั้น คลิป gameplay จะเน้น gameplay ครับ คลิปนี้ก็จะรีวิวทุกอย่างอะไรประมาณนี้ มา คันนี้ก็จะเข้าไทยนะครับ ก็รอยาวเลยสัก 6-7 เดือน ก็ครึ่งปีอะ มา นี่ความรู้สึกของผมก็คือรู้สึกมันพุ่งๆดีเหมือนกันเนี่ย ค่อนข้างจะเล่นลื่นครับ แล้วก็รู้สึกมันเร็วด้วยรู้สึกเร็วๆแปลกๆนะเนี่ย โอ้ยโดนปาด แต่ดูทรงแล้วคันนี้น่าจะเลี้ยงบูทไม่ได้เก่งมากครับ แต่เหมือนจะเน้นทางตรงนะ แต่โคตรเท่ ก็ชอบรถคันนี้มากกว่าที่ได้ไปเนี่ย คันนี้มันจะทรงเท่กว่าที่แล้วครับ คันแล้วจะแบบดูสวยๆหน่อย อ๋อแล้วก็เดี๋ยวอาจจะคลิปหน้าจะเป็นไม่แจกรหัส Speed Drift น่าจะ รีวิว Speed Pass ที่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ เพราะมันน่าจะอีกประมาณ 4-5 วัน ก็จะ re-season นะครับ เป็น ECU พุ่งสีเหลืองเนี่ย เซิร์ฟไทยก็จะ เหมือนเซิร์ฟจีนมากยิ่งขึ้นนะ ส่วน ECU สีเหลืองนะครับ เซิร์ฟจีนอันเนี้ยอยู่เป็นปีแล้ว ยังไม่ออกเลย เหมือนจะใช้ ECU สีเหลืองเนี่ย ไปตลอดนะครับ ไม่รู้จะมีเปลี่ยนอีกทีเมื่อไหร่ แต่ ECU สีเหลืองเนี่ย แนะนำว่าทำให้คุณเล่นให้คุณนะครับ เพราะว่า ต้องเล่นไปอีกยาว เป็นปี แล้วก็ไม่รู้มันจะยาวต่ออีกกี่ปีก็ไม่รู้ ไม่รู้เขาจะออกหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ หมายถึงเอาเปลี่ยน ECU ครับ มาไปกันต่อครับ ไปกันยาวๆ ได้เช่ามาแป๊บเดียว เซิร์ฟจีนตอนเนี้ย Speed Pass เขาจะดีนะ คือ แบบว่าเปิด Speed Pass มาอันแรกๆแล้วก็ได้เรียกว่าไงดี ได้เช่ามาแล้วอะได้เช่ามาเล่นละผมเปิดให้ดู เดี๋ยวจบตอนนี้ผมเปิดให้ดูครับว่า Speed Pass เซิร์ฟจีนหน้าตาเป็นไงในอัปเดต 4.0 นะ ครบรอบ 4 ปี เซิร์ฟไทยครบรอบ 3 ปีครับ ก็เวลาก็จะต่างกันประมาณเกือบปีนะครับ เซิร์ฟจีนเซิร์ฟไทย เอาจริงผมรู้สึกว่ารถมันก็อัปเดต ห่างกันแค่ประมาณ 7-8 เดือนเองนะ ไม่ได้ถึงปีขนาดนั้น มา คันนี้นะครับก็รู้สึกแปลกด้วยนะทั้งที่บูธมันแบบห่างกันมากๆเลย คันนี้รู้สึกมันจะเน้นพุ่งครับมันพุ่งแบบกดมันพุ่งเลยมันพุ่งไปข้างหน้าเลย ไม่เหมือนคันอื่น คันนี้จะดูพุ่งมากกว่า ส่วนอันดับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าดีหรือมันแย่หรืออะไร ผมรู้แค่เหมือนจะมีรถฝาแฝดคันนี้ด้วยนะครับ แต่เป็นสีม่วงๆ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันตรงไหน แต่นั้นไม่ใช่ Game Pass นะครับ อันนั้นใช้ Speed Pass อันนั้นมัน เหมือนจะเป็นรถ สุ่มมั้งไม่รู้สิ แต่มันยังไม่เข้าเลย มันยังไม่มีให้สุ่มนะครับ ทำให้สุ่มแล้วเดี๋ยวอาจจะถ้าสุ่มได้มารีวิวแน่ แต่รถหน้าตาคาอันนี้ครับแค่เปลี่ยนสีม่วง อ๋อแล้วก็ spoil หน่อยครับ เหมือนกับว่า กำลังจะมีรถคลาสทีคันที่2เข้ามานะครับ เห็นแวบๆอะในหน้าเกมมัน spoil นิดนึงอะ แต่มันยังไม่ชัดอะเห็นแต่ร่างหุ่นยนต์ไซบอร์ก เลยคิดว่าจะใช่ อันนี้ครับ Speed Pass เนี่ยมันจะได้อันแรกๆเลยนะ คันนี้ดูหน่อยสิมีอะไรบ้าง ไหนวะ อ๋อมี skin ครับ จะเป็นสีแดงอะสีแดง แล้วก็ของจะเป็นตามนี้นะครับ มีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าเราไปดูกัน Speed Pass มีสัตว์เลี้ยงนะครับ แนวไฮเทคหน่อย อะไรประมาณนั้น โอเค ไปต่อเลยดีกว่า มาต่อนะครับ ตาสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้ท่านผู้ชมดูกันไปเองดีกว่าอ้อ และโปรโมทนิดนึงนะครับ ตอนนี้ เรามี Discord แล้วนะครับ Discord JTNI Kingdom นะครับ ก็คือมีผมนั้นด้วยแหละ ซึ่งใครอยากท้า 1-1 หรือ จะเป็นอะไรก็ตามอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมนู่นนี่นั่นประกาศใน Discord นั้นนะครับ ฉะนั้น Discord ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แนะนำให้เข้านะครับ เพื่อไม่พลาดสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะสปอยมาล่วงหน้าในกลุ่มนั้น Discord ตอนนี้แล้วก็มีสมาชิกประมาณ50 กว่าคนนะครับ โอเค มา ผมว่าคันนี้ดีนะ มันต้องดีแล้วแหละ Speed Pass ส่วนใหญ่ครับ คันใหม่ๆจะดีกว่าคันเก่าๆประมาณ 2-3 อันดับ มันเหมือนจะไม่มีกากกว่าคันเดิมเลยนะ Speed Pass เนี่ย ตั้งแต่ซีซั่น 1 นะครับ Speed Pass มันจะโหดกว่าคันเดิมที่แล้วมาค่อนข้างจะเล็กน้อย แต่ก็โหดกว่าครับ งั้นผมว่าคันนี้ก็น่าจะโหดกว่าพวก Speed Pass เซิร์ฟไทยนะตอนนี้แหละ อันนี้ไม่ได้อัพนะครับ ลองดูสังเกตความเร็วก็ได้310 กว่าเนี่ย ติด passive แต่ไม่ได้อัพนะครับ310 กว่าแล้วอะ CWW แล้วเนี่ย มา บอกเลยว่าแรง คันนี้ ขนาดไม่ได้อัพก็ปาเกินไป300ละ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไปละ สวัสดีครับ